วันนี้วันที่ส5หมกราคม2534ในคัดเศษที่แล้วมาในตอนที่ตอนเย็นบาลนี้ตอนนี้ก็เป็นตอนที่7เมื่อตอนที่6พูดกันถึงตอนที่ห้ากับตอนที่6พูดกันถึงว่าตายไปเข้าโรงพยาบ,บาลแล้วทำท่าจะาตายแล้วไปนิพานแล้วก็เป็นการข้ามไปขอยย้อนถอยหลังอีกนิดหนึ่ง เข้าโรงพยาบาลเมื่อพอศสองพันห้ทุนปีนั้นมีการอะไรเขาแห่แห่ทางชนามากล่ะในความเขาจะแห่ไปจะอยู่หัวทางทางน้ำมีการเหยเรือไปตอนนั้นพอดีในเมื่อเข้าถึงโรงพยาบาลแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัิตามธรรมดาองคนป่วย ย่อมมีกำลังใจไม่แน่นอนนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือผีคำว่าผีนี่เราทราบไม่ได้เพราะผีนี่มีทั้งสองประเภทคือผีดีกับผีไม่ดีความจริงผีน่าดีแต่ว่าเป็นผีประเภทที่เขาใช้มาทำลายล่างก็ได้ก็มีความวาดหวันวันใจนิดหนึ่งคิดว่าเราไม่สบาย ที่อาจจะกลัวก็ได้เพราะว่าเคยถูกมาแล้วตอนนั้นจึงนึกถึงว่าเวลานี้สถานที่นี้เป็นที่ของพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะว่ากรมแพทย์ฐานเรืออยู่ก็อยู่กับกรมฐานเรือใกล้ที่พระเจ้าใกล้พระราชวังพระเจ้าตากสินจึงนึกถึงพระเจ้าตากสินมหาราชขอให้ท่านมาคุ้มครองคุณนาโปรดป้องกันด้วย ว่าอาตมาเองขออาศัยบุญบารมีของท่านเพระมาอยู่ที่ของท่านถ้าผีร้ายจะเข้ามาทำร้ายก็ขอยป้องกันด้วยตอนนี้อธิษฐานคือว่าตอนบูชาพระเสร็จ <c oughs> หลังจากนั้นก็น,นอนถึงเวลาประมาณทุกประมาณทุกสองทุ่มเสร็จ,เ,รจเห็นเขาเงียบกันหมด พยาบาลมีหน้าที่เอายามาให้แล้วก็กลับก็บอกว่าถึงเวลาพักได้แล้วครับเขางใหม่ๆแล้วถ้ามีอะไรก็กดกรงไปอยู่ห้อง้าอยู่ห้องพิเศษตึกที่หนึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีบุกเออก็ใส่กรอนเขาโทษนะก็ใส่กรอนเมื่อใส่กรอนแล้ว ก็เปิดไฟไอ้ไฟนะั้นไฟร้อยร้อยแรงเทียนยังสว่างจ้ายอยู่แล้วก็ทางด้านหน้าต่างก็เข้าไม่ได้ก็เป็นนั้นว่าเข้ามุงนอนเวลานั้นมุงลวดยังไม่มีพาอเข้ามุงนอนยังไม่ได้ดับไฟวัดสถานที่ใหม่ไม่กล้าดับไฟทั้งนี้เพราะอะไรพระวัดระแวงผี ถ้าตามโรงพยาบาลย่อมมีผีอยู่เสมอผีจะมีไม่ว่าที่ไหนคิดว่าถ้าสว่างใจสบายเข้าไฟร้อยเรเทียนมาให้ก็เปิดจ้าอยู่พอนอนที่สะถึงหมอนจับอนาปานสติเราต้องกำหนดรู้มลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธตามให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ เพียงคู่เดียวเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาทางประตูตจะ่อย่าลืมว่าประตูนั้นใส่กลอนเข้ามานุ่งกางเกงขาสั้นเป็นคนผิวขาวล่างเนื้อเต็มจะว่าท่วมก็ไม่เชิงท่วมเป็นคนเนื้อเต็มใส่เสื้อสีขาวสีสั้น หน้ามีกระเดียดไปทางเจ็กนิติท่าทางคร่องแคล่วว่องไวมากเดินเข้ามาถึงก็มายืนอยู่ข้างเตียงอาตมาก็มองมองมองดูแล้วก็จําไม่ได้ว่าเป็นใครท่านผู้นั้นก็ยิ้มท่านก็ยืนเฉยแล้วท่านก็ยิ้มท่านมองท่านก็ยิ้มอาตมามองอาตมาก็ไม่ยิ้มเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าใครกันแน่คือจิตสงสยัย ถามเึงถามว่าท่านคือใครท่านบูนั้นก็บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงไขรท่านบอกใข่ไขรมาคุ้มครองเรื่องผีของท่านก็บอกบอกระสมบัปอาตมาพูดถึงพระเจ้าตากสินมหาราชก็เลยบอกว่าในเมื่อท่านนึกถึงพระเจ้าตากสินผมนี่ก็คือพระเจ้าตากสินยิ่งมา ก็ถามว่าที่พระเจ้าต่างสินจริงๆหรือยังไงท่านสามพระสงสัยตอนไหนก็บอกกัทธานวบัตพระเจ้าต่างศสีนจริงๆอ่ะทไมแต่งตัวเป็นกุ้ยข้าถนนแบบนี้ล่ะนุ่งกางเกงขาสั้นน่าใส่เสื้อแขนสั้นท่านก็เลยถามว่าพระราชาจนา่จเป็นต้องทรงเครื่องพระราชาตลอดวันอยางงั้นใช่ไหม ไม่มีพระราชาองค์ไหนจะแต่งเครื่องพระราชาทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเวลานี้มันเป็นเวลาปราเวทก็บอกกับท่าบบอกว่าความจริงถ้ามาในนิมิตแบบนี้ควรจะมาในรูปของพระราชาทรงเครื่องพระราชาครบถ้วนเพราะว่าไม่มีความจําเป็นในการหนักหรือการลงรังถ้ามาได้ก็แสดงว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้ตกนรกท่านบอกว่าใช่ผมไม่ตกนรก ถามว่าทำไมจึงไม่ตกมารกเก็เลยบอกว่าผมตายในขณะที่ผมโบชก็ถามว่าเขาบอกถามว่าเขาว่าพระรัชการที่หนึ่งสั่งประหารชีวิตใช่ไหมท่านก็ยิ้มแต่ว่ารู้มาจากใครแล้วก็ทำไมถึงไม่จำถามว่าจำอะไรบอกจำเรื่องเก่าที่นึกถึงเรื่องเก่าๆให้ดีสิ จำได้ไหมว่าสั่งใครใครสั่งให้ข้าขพระเจ้าตักสินแล้วใครรับพระเจ้าตักสิน้็ข้าไปส่งพระเจ้าตักสินที่นครศรีธรรมราชให้ไปอยู่ในถ้ำเวลานั้นพระเจ้าตักสินบทเป็นพระพอท่านพูดเท่านี้ก็งงหมดบอกไม่รู้เวลานู้ไม่ร้เวลานี้รู้ไม่ได้เพราะเวลานั้นเป็นลูกกระเพาะท้องมันอืด ท่านก็ไม่ราก,ก็ไม่เคยคิดในเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าเอานี่ก็แล้วกันถ้าว่าท่านสงสัยว่าผมไม่ใช่พระเจ้าตักสินท่านต้องการให้แต่งตัวกษัตริย์ผมก็จะแต่งตัวกษัตริย์ให้ท่านเห็นแล้วก็ท่านก็เลยแต่งตัวเป็นกษัตริย์ทรงเครื่องกษัตริย์พร้อมมูลบรรดาท่านพุทธริษัทท่านมีความงามสง,ง่ามมากพระเจ้าตักสินมหาราชท่านมาในเวลานั้นเป็นเวลาหน้าเดียงนมนม,นมอยู่ รู้สึกว่าเป็นคนค่อนข้างสวยและกนณะเพียบพร้อมทุกอย่างรักษาบริบูรณ์ดีมากมีการคล่องแคล่วและท่านก็คุยต่อไปท่านบอกว่าเรื่องผีไม่ต้องกังวลนะครับดูในเขตนี้ผมขอยืนยันว่าผมจะคุมค้มครองท่านไม่ยอมให้ผีและสัยศสศัตว์ใดๆมาทําอะไรกับท่านได้เลยก็ถามท่านว่าเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านก็ตอบว่าเวลานี้ผมยืนอยู่คุยกับท่านไอ้เราก็โง,โง่ถามว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนท่านตอบว่าท่านจเจริญกรรมฐานแล้วใช่ไหมก็บอกว่าใช่ลองดูที่ว่าผมอยู่ที่ไหนนี่ผีกับคนทะเลาะก,กันพอพูดเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้มาหอนอีกแล้ว ยินเสียงหมาเข้าไมโกรโโนลร้อเปล่าก็ไม่ทราบหอัวหอนกนใหญ่ก็เลยบอกก็เลยกำลังใช้กําลังใจนิดหน่อยก็เลยบอกว่าตามภาพที่ปรากฏกับใจว่าพระเจ้าตางสินตายจากความเป็นพระเวลานั้นพระเ,ระเจ้าต่างสินปรารถนาพุทธภ,ภูมิเวลานี้ในปัจจุบันเกิดชั้นดุสิตใช่ไหมถ้าบอกอย่างนี้มันก็ดีพูดถูกพูดตรงอย่างนี้ก็ดี ถ้าคนจะรู้ต่อไปที่ว่าพระเจ้าตากสินไม่ตายแล้วใครทําให้พระเจ้าตากสินไม่ตายก็บอกไม่รู้ท่านก็นเลยบอกว่าท่านเลา่าความเป็นมาบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านก็นเล่าวความเป็นมาว่าพระเจ้าตากสินจริงๆท่านไม่ได้ตายแผนทุกอย่างเป็นแผนของท่านทั้งหมดรอนึงเป็นผู้รับแผนด้วยความจําเป็นและจําใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอนหนึ่งกับพระเจ้าตากสินนฆ่ากันไม่ได้แน่เพราะพระเจ้าตากสินเป็นเจ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นเจ้านายของรอนหนึ่งแต่การที่สองก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กแต่การที่สามอยู่วัดกันมาด้วยกันแต่การที่สี่ต่อมาเบื้องหลังรับราชการทํางานรบรวมกันมาประการที่ห้าพระเจ้าตากสินเป็นลูกเขยของราชการที่หนึ่ง เพร่อลูกสาวเาได้การหนึ่งคนหนึ่งไปเป็นชายาของพระเจ้าตักสินถ้าท่านรู้อย่างนี้ก็อย่าคิดว่าฆ่ากันไม่ลงแล้วแผนจริงๆที่ไม่ฆ่ากันพระเจ้าตัากสินต้องออกกเพราะว่าเป็นหนี้เจ้าสัวเมือจงจีนเขาเขาจะเข้ามาก็ียกว่าเขาจะเข้ามาทวงตัวหนี้ ไอ้เงินต้นท่านก็ไม่พอดอกเบีย้ยแต่ละที่จำระก,ก็ไม่พอเขาจะเอาทั้งต้นทั้งดอกเบีย้ยแล้วก็กู้กันใหม่ก็มีความจำเป็นจำใจต้องต้องสละราชสมบัติวางแผนให้รัชการที่หนึ่งกับพระราชวังบวรเวลานั้นเมืองขมนแข็งเมืองพอดีไปตีเมืองขมรให้นําลูกชายจันสององค์ไปด้วยเพราะถ้าตีเมืองขมรได้ลูกชายของฉันเธอไม่ต้องออกมา ให้ครองเมืองเขมรแล้วเธอกลับเข้ามายึดพระนครท่านก็บบวชท้่แกลแ้งทําเป็นคนสติฟันฟ่นเฟือนแต่ถ้าว่าพญาสันให้ไปทวงหนี้ทวงสวยที่อยุธยากระบอกคิดก,กับบรรดาเจ้าทหารในอยุธยากลับมาจับพระเจ้าตักสินพญาสันนี่โง่มาก ในที่สุดพระญาภัยซึ่เป็นหลันราชการที่หนึ่งอยู่นครไดซีมาขายกทับมาจากพยาพญาสันบรีฆ่าแล้วก็ปล่อยพระเ้าตาสินให้อยู่ตามสบายในเมื่อรัชการที่หนึ่งเข้ามาทราบว่าทางเมืองกรุงเทพวุ่นวายก็ไม่ได้ตีขมรเมื่อกลับเข้ามาแล้วก็มีขไปก็พักทัพอยู่ที่ทางบางกะปิ ยังไม่เข้ากรุงเพราะยังไม่ทราบว่าในกรุงเป็นยังไงกันแน่ในที่สุดก็มีคนไปเชิญให้เป็นพระเจ้าอยู่หัวมาถึงที่วัดสเกตเรยกวัดสแกก็สระผมนั่นจ้เรียกว่าวัดสเกตหลังจากหลังจากนั้นก็เข้ามณนคนรีลาในตอนนั้นก็เป็นของไม่ยากก็มีการประกาศว่าต้องเป็นปราบดาพิเศษคือข่าพระราชาองค์ต้น ต้องก่อนถ้าขึ้นราชาพิเศษใหม่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไปทั้งเสืบสสันตนต,ติวงที่ต้องชำระหนี้เขาอันนี้เป็นเรื่องโกงนี้กันเมื่อสั่งฆ่าก็เอานักโทษทีต่ต้องประหารชีวิตนั่นแหะใส่ถุงการฆ่าไปเจ้าอยู่หัวนี่ไม่ใช่ฟันคอทิ้งเขาใส่กระสอบโทษด้วยท่อนจัน แล้วใครจะรู้ว่าไอ้คนที่จะอยูอย่สอนธรรมเป็นใครท่านในที่สุดก็พาช่วยคณะก็พาพระเจ้าตากสินท่านต้องการไปอยู่นครศรีธรรมราชก็ไปอยู่ในถ้ำที่นครศรีธรรมราชเวลานี้ยังมีปรากฏอยู่ใครไปก็ได้ชาวบ้านก็รู้เขาจะพานําไปแล้วลูกชายพระเจ้าตากสินขององโตค่อยเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช องครองลงมาก็เป็นพอ่อคาสําเภาท่านไล่าฟังตอนนี้แล้วก็ท่านก็คุยเรื่อยไปคุยกันตั้งแต่เวลาทุ่มเสร็จเสร็จไปถึงตีห้าครึ่งท่านก็บอกว่าเวลานี้มันใกล้สว่างแล้วครับผมจะต้องลากลับแล้วถามว่าผีทะว่าไงท่านบอกผีไม่ต้องกลัวทั้งกลางวันและกลางคืน ต่อไปไม่จําเป็นต้องเห็นผมอีกผมป้องกันแน่นอนเมื่อท่านเยากลับก็เลยบอกว่าจะเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนมาที่นี่ไม่มีสตังใช้เลยมีสตางติดกระเป๋ามาแค่20บาทไอ้เงิน20บาทนี่ติดกระเป๋าเป็นประจำเงินที่มีอยู่ประจําตัวมีเท่าเนี้คือมียี่สบาทเพราะว่าคิดว่าจะเดินทางไปไหนจะได้ไปได้นอกนั้นสร้างวัดหมด สร้างวัดบางเลี้ยงพระหมดบ้างบางเลี้ยงพระบ้างหมดไปท่านถามว่าจะเอาอะไรก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้ควรเ,เล่นยนหวยสามตัวกันมีหวยไหมสามตัวบนก็ได้สองตัวล่างก็ได้ท่านก็บอกว่าสมัยเราใช้ศัพท์ว่าสมัยเราสมัยเราเราไม,ไม่เคยมีหวยประเภทนี้ ถาม่านว่าทาไมจึงใช่สรรพสมัยเราคําว่าเรานี่หมายว่าเคยเกิดร่วมกันเานก็บอกว่าใช่สมัยนั้นท่านกับผมก็เกิดในสมัยเดียวกันแต่ถ้าว่าท่านพุทธบริษัทอย่าเล่าเรื่องรายละเอียดนะอาจจะเกิดในเวลานั้นอาจจะเกิดเป็นลูกชาวทุ่งชาวนาชาวป่าชาวดงก็ได้ชาวอะไรก็ได้ชาวใดไดทั้งหมด แต่ไปเกิดสมัยเดียวกันแต่ว่าสมัยนั้นไอ้หวยสามตัวสองตัวประเภทนี้ไม่มีมีแต่หวยก็ขอท่านบอกว่ามันมีแต่หวยก็ขอนี่ไอ้หวยประเภทนี้ไม่มีผมก็เลยไม่รู้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมบังเอิญมีสตัง์ติดกระเป๋ามายี่สิบห้าสตังท่านก็ฟักสตังโยนลงไปใต้เตียงเห็นเลขยี่สิบห้าชัดและท่านก็ลากลับ พอตอนเช้าหลานชายคือจ่าเอกสุนทรสังสุวรรณเวลานั้นเวลานี้เป็นเรือเอกก็พันใจเอกกุลาบนักนมสกุลไม่ออกก็มาหาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งใจเอกสุนทรเธอรู้อยู่อาตมาเคยเจอกรรมฐานรู้เลขหวยแต่เวลานั้นเลิกเ,ลกเรื่องเรื่องหวยแล้วมันจะป่วยมันจะตายอยู่แล้วจิตใจสบายจิตใจสงบเรื่องการรู้ไม่ต้องการรู้ ก็เป็นว่าเธอก็มาถามว่าเมื่อคืนมีอะไรบังคับหลวงอาเขาเลยตอบว่าเมื่อคืนนี้พระเจ้าตักสินมาหาเธอก็ถามว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าเรื่องอื่นคุยไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องความลับถ้าคืนคุยไปข่าวออกไปหลวงอาก็กลายเป็นคนบ้าเป็นว่าพระเจ้าตักสินยืนยันว่าท่านเป็นพระเจ้าตักสิน ก็เล่าความเป็นมาตามที่ได้ฟังเมื่อกี้นิดหน่อยล้าบอกว่าหลวงอาเกิดในสมัยนั้นแต่คงจะเป็นลูกชาวนาจนจน,จนอยู่ข้างนอกเพียงให้รู้ว่าเวลานั้นมีตัเลขเลขเจับยี่กีถ้าไม่มีเลขไทยสามตัวขอเลขไทยสามตัวท่านถ้าบอกผมไม่มีแต่ว่ามีสตังค์มายี่สิบห้าสตังค์เอาเหรียญสลึงแต่มันเป็นเลขยี่สิบห้าสตังค์ โยนลงไปใต้เตียงพอเขาฟังท่านั้นปรากฏว่าข่าวตอนเช้าบรรดาท่านพุทธบริษัทข่าวมันไปเร็วจริงๆตอนเช้าปรากฏทั้งโรงพยาบาลทั้งในรโรงพยาบาลน,นอกโรงพยาบาลรู้ข่าวกันเต็มไปหมดไอ้ข่าวอะไรนี่ไม่สําคัญแ้่ข่าวหวยข่าวซัดดำนี่ยังไม่แน่นอนนักฟังกันไปฟังกันมายังไม่แน่นอนแต่ข่าวหวยนี่แน่นอน เป็นนั้นว่าเธออาตมาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นหวยเธอตีกันทันทีว่ายี่สบห้านี่ต้องเป็นคู่ล่างเลขไทยสองตัวข้างล่างเล่นกันทั้งหมดจะว่าหมดโรงพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <c oughs> เล่นกันหนักจริงๆปรากฏมีจ่าเอกคนหนึ่งถูกได้เงินหนึ่งถุงเข้าสารแล้วก็สอบเข้าสาละต้องคิดดูเท่าไหร่ ได้แบงใบเรียร้อยหนึ่งข้าสองข้าสารในที่สุดเธอก็ลาออกไปนั้นไม่รู้ชื่อจ่าอะไรจำไม่ได้เป็นจ่าเอกเขาไลา่ฟังแต่ไม่เคยเห็นหน้าก็รู้ความว่าเรื่องพระเจ้าตากสินในเวลานั้นก็คุยกันจำภาพได้ชัดว่าภาพพระเจ้าตากสินกับภาพที่เขาปั้น,น,น,นหน้าไม่เหมือนกันแน่ จึงเอาหน้าภาพนั้นมาปั้นที่วท่าทรงในเวลาปัจจุบันแต่เรื่องนี้มันก็แปลกเวลาเขาปั้นเฉยๆทำตาธรรมดานี่ท่านเจ้าของก็มาตินอนแต่งนี่ให้แต่งตรงน,นั้นแต่งตรงน,นี้เอาภาพตอนที่ตีปันฝ่าข้าศึกเจอยุธยาออกไปทางด้านชนบุรีเมื่อตอนที่เป็นปูนจริงๆสีปูนน่ะเหมือนเหมือนมาก พอพอปิดทอนแล้วหน้ากลายไปอีกอย่างหนึง่งอันนี้เป็นอัศจ,จรรย์ปิดทอนแล้วมองไม่เหมือนแต่ก็ไม่เป็นไรก็บางทีกายใครอาจจะสงสัยว่าทำไมปั้นพระรูปพระรูปพระเจ้าต่าสินที่วัดท่าสงจึงไม่เหมือนที่ธนบุรีก็ต้องตอบว่าปั้นตามภาพแล้วก็เวลาปั้นก็ให้เจ้าของธรรมติเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้นี่เราตามตามความเป็นจริงนะ ตอนนี้หลังจากนั้นต่อมาอีกคืนหนึ่งวเวลาประมาณทักสี่ทุ่มก็มีคนคนหนึ่งมันนั่งเก้าอี้ที่หน้าห้องมีลูกน้องสองสามคนคนนี้อ้วนๆเตียเต้ยๆผิวคล้ำแล้วก็เชะง,งกหน้าเข้ามาเพราท่านเขารับไม่เป็นไรลอกไอ้โรคกระเพาะเพียงเท่านี้ไม่ช้าก็หายแต่ระวังนะโรคต่อไปอย่ามาอีกใหม่ ลกต่อไปจะมีอาการร้ายแรงมากท่านจะต้องนอนโรงพยาบาลถึงสองปีถ้านอนไม่ถึงสองปีก็อยู่ไม่ได้ถ้าออกจะโรงพยาบาลไปแค่วันเดียวจะถ่ายสิบสองครั้งต้องเข้าโรงพยาบาลใหม่ถามว่าทําไมถ้าบอกว่าเป็นกฎของกรรมถามท่านว่าเป็นใครถ้าบอกว่าผมเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่เขาเป็นเจ้ากรมเขะแพทย,ย์ใหญ่ ก็เป็นั้นว่าตอนตื่นขึ้นเช้าก็ถามเรอเอกจ่าเอ,าเอาากเอนะจะไปรันนั้นเวลานี้ไป,ไปเเอเรอเอกสุนทรชันทวันท้าคนนี้คือใข่เธอตอบว่าคนนี้คือหมอสงวนเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่ที่เจ้ากรมคนเองอันนั้นที่สุดคืนที่สามก็มีปรากฏว่าเ,เวลาเดียวกันมีคนร,ร่างเหมือนฝรัง่งมายืนมองไปมองมาที่ข้างเตียง ต่อมาก็ถามพวกนายทหารพวกพวกยาบาลถามว่าคนนี้คือใครเขาบอกหมอเล็กรูปร่างคล้ายๆฝรัง่งก็เป็นว่าในปีพศ2500ปีนั้นเป็นวันตัดเชือกคือป่วยคราวนั้นก็ไม่มากนักแต่ว่าเป็นคนไม่มีสตังค์พระท่านไปค้น,คนสตังในอุติได้มาอีก180บาท หลงยูตมหนังสือบ้างอะไรบ้างกร็รวงความมีสตางค์จริงๆ200บาทเครื่องอุปการใช้ก็ไม่มีแต่คนบานน้ำโคก็ใจดีจริงๆไม่เคยมีใครไปเยี่ยมเลยแต่มีคนไปเยี่ยมทุกวันเดีวยวคนที่อื่นทุกวันมีแขกทุกวันเต็มห้องหมอก็อนุญาตเป็นพิเศษถ้าเยี่ยมมหาวิระแล้วก็ปล่อยเลยท่านี้เพราะอะไรเพราะว่า ในเมื่อเขาให้กระตังเขาถูกหวยเขาให้กระตังแล้วก็ใช้นอนชะนี่ชื้อกินตามตามที่ต้องการของคนป่วยคือบางทีอาหารจี่โรงพยาบาลจัดให้มันเป็นที่ไม่พอใจแล้วไม่ถูกเรียกว่ากินไม่สะดวกแล้วกันก็ใช้เขาซื้อมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือเอกเรือเอกส์อนทอนซตวัน,นเนี่ยมีความห่วงใยมากกคุณกุหลาบพันจา่าต่อมาเป็นเรือตีเรือตีกุหลาบ ช่วยการรักษาเป็นอย่างดีต่อมาก็มีคนรู้ข่าวก็มาหาหวยก็ไม่มีหวยให้เขาพระเจ้าตากสิ่งก็มามาให้หลังจากนั้น,นคืนหนึ่งหลวง่าไก็ปรากฏว่าจงให้หวยเขาที่คนท,ที่จะได้มีสตางกินมีสตางใช้ก็บอกว่าผมป่วยอย่างนี้ไม่ไว้ใจตัวเองครับ เพื่อนชาญสมาบาตฟ,ฟ,าาฟันฟันเฟือนได้หนึ่งทิพย์ขุยันฟันเฟือนได้อาจจะมีอุปาทานเกิดขึ้นถ้าบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหวยออกฉันจะมาบอกให้หนึ่งตัวเอาแค่ตัวเดียวนะจะบอกเท่าไหรตัวแล้วก็จะบอกที่นอนให้มันจะอยู่ข้างหน้าและอยู่ตรงกลางอยู่ข้างหลังจะบอกให้แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเป็นทั้งเวลานั้นไม่ทราบหมอชื่ออะไร นึกไม่ออกเธอมาดูอยู่เป็นโบติทุวันก็บอกอาจารย์เขารับเวลานี้ผมอยากจะซื้อรถสักคันบอกเอางี้ก็แลวกันหมอเอาหวยไปหนึ่งตัวเธอก็ไปเล่นหนึ่งร้อยบาทเัาก็ได้สามร้อยบาทเธอก็เงินสาหนึ่งร้อยบาทเก็บเอาทุนเก็บวันที่สองก็เล่นสองร้อยบาทก็ได้มาหกร้อยบาทวันต่อไปก็เอาหกร้อยบาทแทง แทงเลื่อยขึ้นไปถึงพันบาทพอถึงบันบาทก็เล่งคราละพันคราละพันเวลานั้นปรากฏรถเบนซ์มาใหม่ๆราคา6,000นหกพบาทแต่ว่าปีนั้นขึ้นราคาเป็นเ0้าบาทหมอคนนั้นเอาเงินซื้อรถเบนซ์ได้เมื่อซื้อรถเบนซ์แล้วเธอก็จะบอกต่อว่าอาจารย์ครับไม่มีค่าน้ำมันก็ให้เธอคราละตัว เธอจะรวยเท่าไรก็ไม่ทราบกระองความว่าการป่วยเขานั้นมีแขกมากประจำทุกวันทางท่าราชบริตข้างบนพอมาถึงปั๊บทหารจะถามว่าไปหามหาวิระที่โรงพยาบาลใช่ไหมแขกบอกว่าใช่ยามก็ใจดีถ้าบอกบอกมหาวิระยามก็ปล่อยให้เข้ามาทันทีและยามก็สะกดรอยตาม ไม่ใช่ยามเกรยียว่จาจะขโมยของยามอยากจะฟังว่าให้หวยเลขอะไรก็เป็นนั้นว่าอาหารก็การกินบริโภคกับบริบูรณ์ทุกอย่างอาหารมันเต็มโต๊ะเกินที่จะกินคนไข้สักสิบคนก็กินไม่หมดคนที่ไม่เป็นไข้สักสิบคนก็กินหมดในเมื่อฉันไม่หมดก็เป็นหน้าที่ของพยาบาลพยาบาลต้องทําความสะอาดห้องอาหารทะไปห้องไปเศษ เขาก็ต้องเก็บไปชำระล้างแต่สิ่งที่น่าอัศจาย์ก็มีอย่างหนึ่งว่าไอ้อึงทอดเนี่ยอาตมากินไม่ได้ฉันไม่ได้สงสารเขาทอดมาทั้งตัวแต่เป็นที่น่าแปลกใจวันแรกเขาอึงทอดมาถวายหนึ่งตัววันต่อมาปรากฏอึงมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันอาลูภายหลังพระวัทหารนายทหารที่นั่นแกชอบกินอึงกับเหล้า ก้าซิบบอกแขกที่มาบอกอาจารย์ในชอบกินอึงออ่งทอดอึ่งทอดจะได้มีมากทุกวันก็เป็นว่าสาหรับวันนี้บรรดาท่านผู้โดยสารก็จบของแค่อึง่งพะเวลาบอกสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วข้อลาก่อนข้อความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลย้งมีแต่วรรดาท่านพุทธศาสนใั้นชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี